สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ทางร้านเราร้านแจ็คเสมา โดยแพลตฟอร์มช่อง YouTube แจ็คเสมา FC วันนี้ผมก็มีวัตถุมงคล ยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ดูวัดสแกนี่ครับ นี่ครับจะเป็นเหรียญอันตรายปิเนื้อเงินมาแบ่งปันให้กับ FC แล้วก็จะมีทั้งเหรียญ หน้าแก่ หลวงปู่ศรีฉันทสิริ แล้วก็มีทั้งนี่เลยครับ เหรียญมังกรคู่เนื้อเงินตอกโคดกุเหรียญนี้ผมเพิ่งประมูลมาจากวัดป่าหนองลมเรียกได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เข้าวัดป่านะครับ แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ เครื่องรางยอดนิยมเบี้ยแก้พอกผงโคกรักหลวงปู่ละไมที่ตมโน แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ พระคำข้าวมหาลาภรุ่นหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ พระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ พระยอดนิยมที่มาแรงเป็นพระใหม่มาแรงอีกหนึ่งเกจินั่นก็คือหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วก็อีกหลายรายการสักครู่รีวิวให้ชมกันครับ รายการแรกนะครับนี่ครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญอันตรายปิหลวงปู่ดูวัดสแกองค์นี้เป็นเนื้อเงิน ปีพ.ศ. 2526 เหรียญอันตรายปิยืน จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2526 โดยคณะศิษย์สร้างถวายสร้างเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดงลมดำ ในปีนี้หลวงปู่ดูท่านทำการจานให้เหรียญเงินทุกเหรียญโดยจะจานด้านหลัง2ตำแหน่งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับจานด้านหลัง2ตำแหน่ง เหรียญอันตรายปิยืน เหรียญนี้จัดว่าสภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้รอยจานเห็นได้ชัดเจนถือเป็นพระ สภาพคัดสวยเดิมๆเลยครับเหรียญนี้ ความหมายดีมาก อันตรายาปิคือการปิดอันตรายทั้งปวงบูชาเหรียญเดียวได้รูปลักษณ์ของหลวงปู่ดูยืนเต็มองค์ได้เห็นรอยจานหลวงปู่แขวนเดี่ยวได้สบายใจขึ้นรถล่องเรือไปเหนือล่องใต้ไร้กังวลครับ นี่ครับเหรียญอันตรายาปิ นี่ครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ดูยืนนะครับนี่ครับ หลวงปู่ดูยืน มือประสานกันนะครับ ด้านบนก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับ นี่ครับ ด้านบนก็จะปรากฏว่า หลวงพ่อพรหมปัญโยวงเล็บดู นี่ครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นยันครูของหลวงปู่ดูนะครับ นี่ครับพุทธสังมิ นี่ครับเป็นยันณล้อม นี่ครับตรงนี้ก็จะปรากฏว่าอันตรายาปิ นี่ครับ2526 วัดสแกอยุธยาครับ ที่บอกว่ามีรอยจาน2ตำแหน่งก็จะจานตรงนี้นะครับ และตรงนี้อีก1ตำแหน่ง องค์นี้เนี่ยสภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา เจ้าของเดิมบอกว่าได้มาจากวัดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้ ไม่ผ่านการใช้ แท้ดูง่ายสบายตาสบายใจ ถือว่าเป็นองค์หน้าใหม่ของวงการนี่ครับลุงเดิมๆไม่ผ่านการใช้ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 110,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เหรียญหน้าแก่หลวงปู่ศรีชันทสิริวัดเขาถ้ำบุญนาคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ปีพ.ศ. 2519 จำนวนการสร้างราวๆ 20,000 เหรียญนะครับนี่ครับ หลวงปู่ศรีถือว่าเป็นพระอรหันต์7แผ่นดินนะครับ เหรียญหน้าแก่เนี่ยเป็นเหรียญที่ประสบการณ์อภินิหารมากมายสำหรับผู้ที่ได้บูชาวัตถุมงคลของหลวงปู่ศรีลองเสาะหามาบูชาสะสมไว้ติดกายพึ่งพุทธคุณก็ดีทีเดียว เรื่องโชคลาภทำมาค้าขายดีมากๆ นับวันเหรียญสภาพสวยเดิมแบบนี้จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ องค์นี้เนี่ยผมได้มาพร้อมกันกับเหรียญอันตรายปีนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ยเก็บรักษาก็ถือว่าค่อนข้างดี พระสวยเดิมดูง่ายสบายตาสบายใจนี่ครับปี 19 นะครับ น่าใช้น่าบูชาทีเดียว องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียง 12,900 บาทเท่านั้นนะครับ มี 1 องค์นะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม ก็ยังอยู่ที่เหรียญหลวงปู่ศรีชันทสิรินะครับ เหรียญนี้ขอนำเสนอเป็นเหรียญราชาเลิก หลังยันดวงหลวงปู่ศรีชันทสิริ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง ปีพ.ศ. 2519 จำนวนการสร้างก็ไม่มากนะครับ เหรียญนี้เนื่องด้วยทางวัดโพนทองอำเภอตาคี จังหวัดนครสวรรค์ได้ขออนุญาตองค์หลวงปู่ดู่ชันทสิริวัดเขาทบุญนาค จัดสร้างเหรียญที่ระลึกเพื่อแจกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถของวัดโพนทองตำบลตาคี จังหวัดนครสวรรค์ และเป็นมงคลอย่างยิ่งที่สองที่ระลึกในคราวสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช แห่งวัดราชบพิตรเสด็จมาวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2519 เวลา 15 นาฬิกาเป็นราชาแห่งฤกษ์ชื่อดีเป็นมงคลปลุกเสกโดยพระอริยสงฆ์7แผ่นดิน และสมเด็จพระสังฆราชมาเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ พระอุโบสถ เป็นรุ่นที่แขวนเดี่ยวได้อย่างสบายใจ แค่ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลสุดๆแล้วครับ แถมราคาก็ยังถือว่าจับต้องได้ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศรีหันข้างแบบครึ่งองค์ บริเวณนี้ก็จะเป็นยันอะนะอะนะครับ นี่ครับ ปรากฏหลวงปู่ศรีฉันทสิริ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนี่ครับ ปรากฏว่าราชาแห่งฤกษ์นี่ครับ องค์นี้สภาพสวยเดิมๆ น่าใช้น่าบูชาครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 4,900 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ น่าใช้น่าบูชามากครับ นี่ครับ 4,900 เท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เขาเรียกว่าเหรียญพรหมสีหน้า หลวงปู่หมุนทิตสีโล องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ ปีพ.ศ. 2545 ปลุกเสกพิธีจักรพรรดิตาธิราชอันเข้มขลัง จำนวนการสร้างทั้งแบบต่อโค้ดและก็ไม่ต่อโค้ด รวมกันเพียง 9,999 องค์ องค์นี้เป็นแบบไม่ต่อโค้ด ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายก่อนที่หลวงปู่จะละสังขาร จัดสร้างเพียงเนื้อเดียวคือเนื้อทองแดง หลวงปู่หมุนอธิษฐานจิตปลุกเสกแบบบินเดี่ยวตลอดไตรมาสปี 2545 ปลุกเสกณอุโบสถวัดบ้านจาน หลวงปู่สั่งปิดประตูหน้าต่างโบสถ์ปลุกเสกแบบบินเดี่ยว ปลุกเสกเสร็จลั่นวาจา ใครมีวัตถุมงคลของข้าไว้บูชา ถ้าเป็นคนดีมีศีลธรรมทำมาหากินสุจริต ขอให้ร่ำขอให้รวย ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มีเงินเต็มห้อง มีทองเต็มไห ถ้าผู้ใดคิดโกง คิดร้าย ว่าร้าย ป้ายสี ผลร้ายนั้น สะท้อนย้อนกลับไป ผู้ใดมีของข้าแล้ว เอาไปจี้ไปปล้นคดโกงคนอื่นทำอาชีพทุจริต ค้ายาเสพติด เอาไปใช้ในทางไม่ดี ขอให้ชิบหาย องค์นี้เป็นแบบไม่ต่อโค้ดสภาพสวยแดงเดิม จมูกดีนี่ครับ ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ปรากฏรูปหลวงปู่หมุนนั่งจับประคำภาวนานี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพรหมสีหน้า พุทธคุณก็ยังที่กล่าวมาข้างต้น องค์นี้สภาพสวยแดงเดิม น่าใช้น่าบูชาครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 12,900 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับนี่เลยครับเป็นพระที่ผมประมูลทำบุญ เมื่องานประกวดวัดป่าหนองหล่มอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญมังกรคดกุหลวงปู่หมุนทิตสีโลวัดบ้านจานองค์นี้เป็นเนื้อเงินรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีพ.ศ. 2543 จำนวนการสร้างโคดกุเพียง 88 องค์เท่านั้นนะครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงมังกร ปรากฏรูปหลวงปู่หมุนหน้าตรงครึ่งองค์ก็จะต่อโค้ดมะดาวกระจายกำกับบริเวณนี้นะครับ ที่บอกว่าโค้ดกุตอกตรงนี้นะครับโค้ดกุเนี่ย มีพระจำนวนหนึ่งได้ฝังใต้วิหารพระแก้ว ที่วัดป่าหนองหล่มแล้วก็ได้นำออกมาปีพ.ศ. 2556 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพื่อให้แตกต่างจากโค้ดธรรมดาทั่วไปก็เลยต่อโค้ดกุตรงนี้นะครับ ซึ่งมีน้อยหายากครับแท้ทันหลวงปู่หมุนปลุกเสกด้านหลังก็จะเป็นยัน5ยันนโมพุทธายะ ก็จะมีหมายเลข5ไทยกำกับบริเวณนี้ย่อมาจากเสา5มหาเศรษฐีนะครับปี 2543 รุ่นนี้เนี่ยหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินได้เมตตามาปลุกเสกตอนตี 4นี่ครับมาถึงก็ย่อนสายศีลผ่านกองไฟปลุกเสกให้อย่างเข้มขังเรียกได้ว่า น่าใช้น่าบูชาองค์นี้สภาพสวยคมจมูกสวยโค้ดตอกชัดเกี่ยวเชือกปั๊มเต็มผิวใสเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา องค์นี้ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 90,000 บาทเท่านั้นนะครับมีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ สุดยอดเครื่องรางอีกหนึ่งรายการเขาเรียกว่าเบี้ยแก้พอกผงคุกลักหลวงปู่ละไมที่ตัมมโน ปีพ.ศ. 2553 จำนวนการสร้าง500 ลูก ด้านหลังจะเป็นฝังปกพระมหาฤาษีนะครับนี่ครับ เบี้ยแก้รุ่นนี้พระอาจารย์จ่อยเป็นคนสร้างให้หลวงปู่ละไมโดยนำประหลอดธรรมชาติจากท่านแล้วนำไปผสมกับประหลอดเก่าสายหลวงปู่หมุน หลวงปู่ยาท่านสวนพอกด้วยชนโลงเก่าของหลวงปู่หมุน เสกไว้และผงกสิณไฟหลวงปู่สวงถักเชือกพอกผงไม้งิ้วดำของครูบาเที่ยงธรรมลงรักแล้วนำไปถวายหลวงปู่ละไมปลุกเสกอีกครั้งและยังผ่านการปลุกเสกอีกหลายครั้งหลวงปู่ละไมท่านเก่งด้านการประหลอดโดยเฉพาะอยู่แล้วเสกกำกับด้วยมนต์คาถาแก้ร้ายกลายเป็นดีดวงตกคุณไสยต่างๆกันสัตว์มีพิษแมลงกัดต่อย ถักเชือก ปิดเหรียญฤาษีมีทั้งลงรักหนากับไม่ลงรัก เบี้ยแก้คือเครื่องรางชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอุปการใช้มากมายหลายอย่าง ทั้งกันและแก้สิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไร คุณไสยคุณคน คุณผี ยาเบื่อยาเมาทั้งหลายนี่ครับ สภาพสวยเดิม วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน 2 ลูกนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางยอดนิยม อันดับหนึ่งของหลวงปู่ละไมเลยก็ว่าได้ครับ เรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่อง น่าใช้น่าบูชา ทางร้านออกให้บูชาเพียงลูกละ 4,500 บาทเท่านั้นนะครับ มี 2 ลูกนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับ นี่เลยครับ ขอนำเสนอเป็นสุดยอดเครื่องรางอีกหนึ่งรายการ เขาเรียกว่าตะกรุดอจินไตย มหาระงับดับภัย หลวงปู่ละไมทิตมโน ถักเชือก ลงรัก ขนาด 3 นิ้ว พิธีเสาห้าอจินไตยโรยทันตา ปีพศ 2554 หลวงปู่ละไมทิตมโน พระเหนือโลก อายุพรรษามากกว่า 100 ปี หลวงปู่ท่านสำเร็จวิชาประหลอด ไม่มีใครเสมอเหมือน ปลุกเสกพิธีเสาห้าอจินไตยโลทันตา วัดเวฬุวัน จังหวัดศรีสะเกษวัตถุประสงค์เพื่อจัดสร้างพระประธาน หน้าตัก 59 นิ้ว วัดป่าหนองลม จังหวัดสระแก้ว วัตถุประสงค์เพื่อจัดสร้างมหาวิหาร หลวงพ่อสำริดผลองค์ใหญ่ พิธีพุทธาภิเษกณวัดป่าหนองลม จังหวัดสระแก้ว 25 เมษายน 2554 โดย 1 หลวงปู่ละไมทิตมโน 2 หลวงปู่คำบุคุตตะจิตโต 3 หลวงปู่สิงโต จังหวัดเชียงใหม่ 4 หลวงปู่หมี จังหวัดอุบล 5 หลวงพ่อถวิลเขมโก จังหวัดศรีสะเกษ 6 หลวงพ่อสำราญอนุตตโร จังหวัดสระแก้ว 7 หลวงปู่พระครูศิลาพิมล จังหวัดพิษณุโลก 8 พระอาจารย์จ่อยสิริคโต 9 พระอาจารย์ขวัญเมืองสิริธรรมพระอาจารย์ขวัญเมือง จังหวัดสระแก้วครับ นี่ครับ ลักษณะก็นี่ครับ ก็จะเป็นตะกรุดอจินไตยฝังนี่ครับ มหาระงับดับภัยหลวงปู่ละไมที่ตัมมโนนี่ครับ น่าใช้น่าบูชามากนะครับ มาพร้อมซองเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ผ่านการใช้การบูชา ทางร้านออกให้บูชาเพียงดอกละ 2,300 บาทเท่านั้นนะครับ มีดอกเดียวนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ พระคำข้าวมหาลาภรุ่นหนึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าสุง องค์นี้เป็นพิมพ์แขนจุดบัวจุด ปีพศ 2533 จำนวนการสร้างเพียง 100,000 องค์นี่ครับ พระคำข้าวนี่พุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนกัน เด่นที่สุดคือด้านโชคลาภพระหมดจากวัดตั้งแต่สมัยหลวงพ่อ ปัจจุบันถือว่าหายากไม่ค่อยพบเจอ พระคำข้าวมหาลาภ ท่านบอกว่าทำเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โต ต้องเสกข้าวคำอร่อยถึง 3 เดือนเต็ม ก่อนจะนำมวลสารนั้นมาทำพระคำข้าว ต่อไปจะมีราคาสูง ท่านยังบอกอีกว่าให้ลูกหลานเก็บไว้เยอะๆ แก้จนได้นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นพระผงคำข้าว เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนี่ครับ ด้านหน้าก็จะปรากฏพระพุทธนี่ครับ พระพุทธนั่งมารวิชัย ปรากฏยันอุซ้ายขวานี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งในพระยศนี่ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์แขนจุดบัวจุด สภาพสวยเดิม เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปนะครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ พระคำข้าวมหาลาภรุ่น 2 หลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง เป็นพิมพ์พระบาทขีด ปีพ.ศ. 2533 จำนวนการสร้างรุ่น 2 เนี่ยราวๆ 5 ล้านองค์นะครับ แต่พิมพ์พระบาทขีดนี่จะหายากนะครับ พระบาทขีดดูตรงนี้นะครับ จะมีขีดตรงฝ่าเท้าองค์พระนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับ แต่รุ่น 2 เนี่ยหลวงพ่อบอกว่าลาภมากนี่ครับ เด่นทางด้านลาภนี่ครับน่าใช้น่าบูชา พิมพ์จะคมชัดแล้วก็ลึกนะครับนี่ครับนี่ครับพิมพ์พระบาทขีด วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน 4 องค์นี่ครับ4 องค์ 4 องค์ 5 องค์นะครับ สวยคัดสวยเลย 5 องค์นี่ครับจะแยกไว้เรียบร้อยเป็นพิมพ์พระบาทขีดนี่ครับลาภสักการะมากนะครับ พระคำข้าวนี่ตัวผมเองก็บูชารุ่น 2 อยู่นะครับ เรียกได้ว่าค้าขายดีบูชาดีครับนี่ครับพุทธคุณเกินราคาครับพิมพ์พระบาทขีดเนี่ยทางร้านเราออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ มี 5 องค์นะครับ สภาพคัดสวย ท่านใดอยากได้ไปบูชาก็สามารถแอดไลน์มา เดี๋ยวผมจะส่งรูปชัดๆ ให้ท่านเลือกนะครับ ถ้าก่อนได้ก่อนเลือกก่อนนะครับ ออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับ มี 5 องค์นะครับ ใครไวใครได้ ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผมส่วนพระคำข้าวรุ่น 2 ที่เป็นพิมพ์ธรรมดานี่ครับ เป็นพิมพ์ธรรมดา วันนี้มีมาแบ่งด้วยกันหลายองค์ทีเดียวนี่ครับ เจ้าของเดิมได้มาจากวัดเลยครับ ไปทำบุญมากับหลวงพ่อเลยครับ สมัยนั้นให้ทำบุญ 10 บาทนะครับนี่ครับเนี่ยสภาพสวยเดิมๆทุกองค์เลยนะครับ น่าใช้น่าบูชา วันนี้มีมาแบ่งประมาณสัก 20 องค์ได้ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ มีทั้ง 1,000 แล้วก็ 1,200 บาทนะครับ อยู่ที่สภาพนี่ครับ สภาพสวยหน่อยอย่างนี้ก็องค์ละ 1,200 นี่ครับองค์ละ 1,200 แต่ถ้าแบบมีตังอิ้วนี่ครับตังอิ้วเดิมๆนะครับ นี่ครับสภาพนี้ออกให้บูชาองค์ละ1,000ครับ นี่ครับเอาไปบูชาเถอะครับพุทธคุณนี่เกินราคาแน่นอนครับ เก็บไว้เยอะๆหลวงพ่อบอกแก้จนได้ครับนี่ครับทำยากนะครับเนี่ยต้องเสกเข้าถึง3 เดือนทีเดียว นี่ครับ มี20 องค์นะครับ ท่านใดชอบก็สามารถทักได้นะครับแอดไลน์มาขอรูปเดี๋ยวผมส่งรูปชัดๆให้ดูครับ นี่ครับ ทักได้เลยนะครับ องค์ละ1,000นะครับ รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นหลวงปู่ศิลากันบ้างนะครับ นี่ก็เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเขาเรียกว่าเหรียญมหาโชค โค้ดรวยรวยรวยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ. 2563 จำนวนการสร้างโค้ด3รวยเนี่ย 1,000 องค์ แต่องค์นี้หมายเลข 4631 ก็คือเลขเนี่ยรันมาจาก ผมสันนิษฐานว่ารันมาจากโรงงานนะครับส่วนโค้ดเนี่ย มาตอกทีหลังก็เลยไม่ได้เลือกว่า เลขเท่าไหร่แล้วโค้ดอะไรก็คือ ได้โค้ดเลขอะไรก็ต่อโค้ดเลยครับโค้ดรวยรวยรวยเนี่ยมีเพียง 1,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลา หันข้างยิ้มหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ก็จะต่อโค้ด รวยรวยรวยกำกับบริเวณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะปรากฏชื่อรุ่นมหาโชค ด้านหลังกำกับด้วยยัน 12 ตำนาน ประสบการณ์ 5 แชะไม่แตก ด้านหลังก็จะเป็นยันพระพุทธมนต์สุดยอด 12 ตำนานที่ประทับลงในด้านหลังเหรียญรุ่นแรกนี่ครับ ปลุกเสกที่พระธาตุพนมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ได้นำมาปลุกเสกที่วัดอีก 9 วัน 9 คืน เรียกได้ว่าเข้มขลัง น่าใช้น่าบูชา องค์นี้สภาพสวยแดงเดิม เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้ทางร้านเราออกให้บูชาเพียงองค์ละ 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เหรียญอายุวัฒนมงคล 78 หลังเสือ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลุ้งปีพ.ศ. 2565 จำนวนการสร้าง 15,999 องค์ องค์นี้หมายเลข 7407 นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตัน ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์ ด้านหลังก็จะเป็นยันหัวเสือนี่ครับ ก็ จะตอกโค้ดสลกำกับบริเวณนี้นะครับ ตอกหมายเลข 7407 กำกับบริเวณนี้นะครับ นี่ครับด้านบนก็จะปรากฏชื่อรุ่นอายุวัฒนมงคล 8 รุ่นนี้ ถือว่ากำลังได้รับความนิยม นี่ครับ องค์นี้สภาพสวยเดิม ไม่ผ่านการใช้ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 3,500 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนปีพ.ศ. 2563 จำนวนการสร้างเพียง800องค์เท่านั้นนะครับ พระปิดตาปลดหนี้เนี่ยเสกที่พระธาตุพนม และก็ได้นำมาปลุกเสกในอุโบสถวัดโพสีสะอาดอีก9วัน9คืน เรียกได้ว่าเข้มขลังน่าบูชาทีเดียวครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะพระปิดตาคล้ายๆกับปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันเหนือดวง หรือที่หลวงปู่เรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวความหมายของยันคนสามารถกินน้ำบ่อเดียวก็คือ สิ่งดีๆรวมอยู่ที่นี่หมดแล้วนี่ครับ พลิกฟื้นดวงชะตาเมตตาค้าขายโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยครบ ด้านหลังก็จะปรากฏ ชื่อรุ่นปลดหนี้นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดโพสีสะอาด วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์ สภาพคัดสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา เลี่ยมกรอบทองอิตาลี ฝังเพชร กันน้ำพร้อมบูชาได้เลยครับ ไม่ใช่ทองคำแท้นะครับเป็นกรอบทองอิตาลี ไม่ลอก แต่ก็อาจจะมีดำ และก็จำนำไม่ได้นะครับสภาพสวยเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยมีมาแบ่งด้วยกัน2องค์เฉพาะตลับเนี่ยทำมาก็ใบละ 1,200 1,300 แล้วนะครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับมี2องค์นะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ เขาเรียกว่าเหรียญเสมาสมปรารถนาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลุ้งเจ้าน้ำเงินต่อกกถวายพระเถระปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างเพียง500องค์เท่านั้นนะครับ เสมาสมปรารถนาเนี่ยเหรียญรุ่นนี้โดดเด่นทางด้านพุทธศิลป์และพุทธคุณเป็นอันมากรูปแบบมีความสวยงามลงตัวพุทธคุณเน้นหนักด้านเงิน เงินทองโชคลาภโภคทรัพย์ เป็นแก้วสารพัดนึกสมปรารถนาสมดั่งชื่อรุ่น ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยัน นี่ครับ โอมทโนหมายถึงทรัพย์นี่ครับโอมทโนนะครับนี่ครับบริเวณนี้โอมทโนหมายถึงทรัพย์ แล้วก็ มะจะละตโนหมายถึงแก้ว อุอะมะนะแปลว่ารวมมาอยู่ที่นี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเสมาในดวงใจนี่ครับ ด้านหน้าก็จะปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์ ต่อโค้ดกกกำกับบริเวณนี้นะครับ ต่อโค้ดสกำกับบริเวณนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นยัน มะอะอุนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันพระสังกัจจายกำกับด้วยณชาลีตินะครับ สวยทีเดียวองค์นี้สภาพสวยเดิมๆนี่ครับลุงลุง จมูกคม น่าใช้นะครับ องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 6,500 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการต่อไปครับ ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับ พระผงดวงเศรษฐีบล็อกยาง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นเนื้อผงพุทธคุณสีขาวปีพ.ศ. 2563 จำนวนการสร้างทั้งบล็อกเหล็กและบล็อกยางรวมกันนี่ 8,000 องค์ ปลุกเสกที่พระธาตุพนม และก็ได้นำมาปลุกเสกที่อุโบสถวัดโพสีสะอาด อีก 9 วัน 9 คืน พุทธคุณก็จะเด่นทางด้าน เมตตา ค้าขาย โชคลาภหนุนดวง เสริมดวง แก้ดวงตก ลักษณะก็จะเป็นพระผงรูปไข่ ก็ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์ ด้านบนกำกับด้วยยันหัวใจดวงเศรษฐี อุอากะสะ ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงเศรษฐีนี่ครับ องค์นี้สภาพสวยคม จมูกสวย ผิวเดิมๆเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลยนะครับ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีองค์เดียวนะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม รายการสุดท้ายของ EP นี้นะครับ เขาเรียกว่าพระผงเจริญพร หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นเนื้อผงพุทธคุณสีขาว ปีพ.ศ. 2564 จำนวนการสร้างถ้าจำไม่ผิด 25,000 องค์ ลักษณะก็จะเป็นพระผง ทรงคล้ายๆวงลี ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์ ด้านหลังก็จะเป็นยันเหนือดวง ปรากฏชื่อรุ่นเจริญพรนี่ครับน่าใช้น่าบูชาทีเดียวครับนี่ครับ ใต้ฐานก็จะกดหมายเลขด้วยนะครับ เป็นแบบยิงเลเซอร์นะครับ หมายเลข วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกัน2องค์ ก็จะมีหมายเลข 12511 แล้วก็หมายเลข 3526 สภาพสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมทั้ง2องค์ ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 950 บาทเท่านั้นนะครับ มี2องค์นะครับ ใครไวใครได้ ทักก่อนได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยครับผม EP นี้ก็จะมีวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มาแบ่งปันมานี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่า FC ทุกท่าน ท่านในสนใจวัตถุมงคลรายการไหน อยากจะได้วัตถุมงคลที่มากด้วยพุทธคุณมากด้วยประสบการณ์ไปบูชา ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ผมนะครับ 0868995139 ID Line นะครับ ให้ติ๊กตรง ID แล้วก็ใส่เบอร์โทร 0868995139 ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลสามารถมาชมองค์จริง ได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิ ชั้น 3 ปากซอยลาดพร้าว 127 ร้านผมเปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม EP นี้ก็ขอจบ EP นี้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมากดชม มากดไลค์กดแชร์ ก็ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ